อร่อยไหมครับ วันนี้มากินถึงกับป่าอ้อยเองเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ มารีวิวของฝากบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ คนส่ง คุณบัวจันทร์ วัชโลศิลป์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรนะคะ แทนแทนแทน
คือมีถุงออกมา <laughs>
แทนแทนแทน อุ้ยมีกระปุกน้ำกระปุกยังวะกระปุกปะหน่อยบ่ ฝากขนมให้หมูดาวและเดอะแก๊งด้วยนะคะ จากอุบลราชธานี โอ้โห แล้วแล้วแล้ว
โอ้โห โดนัท
โดนัท4กระปุก แล้วก็มี นี่1กล่อง แล้วก็มีขนม นี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะขอบคุณค่ะ
มันเป็นโลมไหมค่ะ เป็นน้ำไหมค่ะน้ำมันโลม น้ำก็เลยไม่อยากให้เอาลง <laughs> สร้างลูกคนละเมค่ะ เดี๋ยวพอไปตัดอ้อยมาให้กิน เอาแก้เป๋ออกแน่พอเล่น สินอนเป๋เพิ่นได้ เพิ่นบ่เคยพ่อเนาะตั้งเพิ่นบ่อันข่อยมีมา ตั้งบ่ได้ย่านแล้วอยู่พุ่นก็มีหมาคือกัน เอาพุ่น จ้าหาหม่องลงบ่ได้ก็เลยไปลงอยู่วัดพุ่น อันเจ้าของสิมาตัดอ้อยอยู่พี่แม่ค่ะ กินบ่กอไผ่พี่ปีเขากินอะไรได้นั่น หมูอ้วนแปลกทีอยู่ <laughs> ยังสำรวจอยู่ มีอยู่หรอมั่งใส่เลยใส่ไว้ตัวหมุนย่างดูเดี๋ยวสิของ
เอากัน
เออถามน้องเบิ้ง มวนบ่พูดน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอัน สีกอไผ่ โอ้ ตัดแต่งกิ่งไผ่ให้เพิ่น ดาว <laughs> ดาวบ่ชินดาวยังบ่ชิน อุ้ยอุ้ยปีปีซอยผมแน่ <laughs>
มันไม่เที่ยวบ้านอื่นเพิ่นได้ไหม
เออเห็นบ่พี่ปีเขากินกางอบงันงาไผ่เสยเลยนั่นเออ
เอากินบ้าน มาอยู่ป่าอ้อยเอาพุ่นนี่ป่าอ้อยยังคักเลย
นี่นะคะป่าอ้อยนะคะอ้อย
โอ้ยปยังคักเลย
ตัดอีกประมาณจาก 3-4 รถก็หมดแล้วค่ะนี่
โอ้ยเพิ่นอยู่ ของเพิ่นอยู่นี่บ่ มีใกล้กัน
บ่มีของดอก
โอ้ยเพิ่นเอารถนะ เฮ้ยไอ้คนป้า เจ้ามีมอไซค์บ่ว่ายืมรถไปเอา รถสิบล้อมาเอาอันอ้อยขึ้นรถ
แซ่บหลายมากินอยู่ป่าเลยบัดนี้กินอ้อยอ่ะเออกินคักๆเอา เออ เก่ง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  ง่วงงามครู อุ้ยหอบหนีจากน้องหมดแล้ว เอามาให้น้องกินน้ำมาลูก
ญาติน้องจะได้
เก็บมาให้น้องกินน้ำ
ใส่ต้มมือ
อุ้ย อุป้าโทกินทั้งลำเลยบ่
ผมถ่ายคลิปอยู่เป็นหยังเนาะ ตามมาฝึกสร้างน้อยน้ำ
ไปวันอาทิตย์ไปวันอาทิตย์วันเสาร์บ่ว่าง
ฮะ
วันอาทิตย์ไปหาที่บ้าน
บ่ท่านลึงๆไปนะย่านอยู่ตอนนี้งุ่น มันอยู่กินไม่แต่บ่ท่านกล้านะ งุ่นอยู่
ยังบ่
บ่อยู่แล้ว
วันอาทิตย์ลงไปหาดอกบอกน้องมัน
บ่ท่านชินบ่ท่านชิน
วันเสาร์น้องไปเรียนวันเสาร์น้องไปเรียน วันเสาร์น้องเรียน
วันอาทิตย์แล้วลงไปหาดอก
อยู่กินก่อน
เอาแค่นี้ละเด้อ
โอ้มันเหี่ยวใส่หด <laughs> หดกอไผ่ให้เพิ่นเด้ <laughs> เออ
เออเราจะได้งาม อยู่แล้วกัน
เออนั่นล่ะเขาสิได้ว่าอันหยังก็
เพิ่น
มา
เอามอไซค์เพิ่นไปเอารถมาเขา
มอไซค์เพิ่นอยู่ไสคือบ่เห็นรถ
อยู่ในรถนี่ เดี๋ยวตัวหมุนก่อน เช็คดีๆผูกดี ก็เดี๋ยวเนาะ
อยากนวด อยากนวดกัน หมา
พี่ปียันงัวติ
โอ้ยของบ่เคยมาเนาะ
หมูดาวตื่นมา หมูดาวเคยเจอแต่เจ้าหลงเจ้าหลงตัวน้อยเด้อันนี้มาเจอตัวใหญ่เนาะ
เอิ้น เอาไว้
ชินแตหมาเจ้าของค่ะ
ดูตัวก็ผ้าแลนผ้าหยัง
เก่งอยู่เก่งเก่ง พาไปงานสุรินทร์
เออ
ออกงานแรกเลย ไปเจอเสียงต่ำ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 เลย สิเป็นจังใด
ไปจะได้หมู่มันอยู่ก็อยู่ตัวหมู่ก็พาแลนก็บ่แลนตัวเนาะ
<laughs>
ปีใหม่ย่านงัวก็ยังบ่แลนเนาะบ่ไปแล้วดาวมันบ่ไปมันก็บ่ไปนำนี่
ถ้ามีตัวทุนก็บ่ไปแล้ว
เออ
แต่เจอกันกับสาวแก้มปองเดี๋ยวเป็นจังใด <laughs> บอกบ่ถูก
มุนี่ปุ้ย
<laughs>
หลายปี
อุ้ยอุ้ยเสียงอีหยังดัง <laughs> ตาตีปะเตอไปเตแล้ว เสียงลมถือสังกะสี สังกะสีดังแกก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 
แล้วพอไปตัดอ้อยมาอีก ไม่ได้งานทำกุ้มอยู่อ้อย
ผูกดีๆเด้อแม่เฝ้าเด้อ เออแซ่บคักเลยคุณ เออ ต่างคนต่างอยู่กินแล้วบัดนี้เอา แซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs>
ไงว่าเจ้าเห็นว่าไปซื้อสร้างไปสองตัว
เออ ตัวแม่ค่ะ ตัวใหญ่นี่ตัวแม่ ตัวน้อยน่ะตัวผู้
มันเป็นสร้างดอนที่
ขนายค่ะเขาเอิ้นขนาย จ้า
อันว่า
แม่น สร้าง
ยาวบ่บัดนี้
เงาเงาประมาณ
มันก็ยาวก็บ่ยาวแฮงดอกค่ะ
ฮอดกันบ่
บ่ฮอดดอกส่ำนั้นล่ะ
เริ่มแล้วกินไม้ไผ่แล้วบ่นี่ อยู่แล้วอยู่แล้ว เริ่มอยู่แล้ว
เจ้าของเพิ่นว่าสางออกให้แน่ว่าซั่นมันรก
บ่ฮอดตัวน้อยๆซ้ำนี่เนาะกินได้หลายปานใดมัน ก็สั่งไงเป็น เนี่ยแย่งไปจากน้องหมด
ยังว่า
กินแล้วกันกินแล้วกันมานำกัน
บัดเวลาตื่นงัวเขาบ่เอาเด้บัดนี้ เออ ให้น้องกินน้ำ
ไปแล้วสิ ตัวรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะเข้าก่อนสิปิดช่องข้างนึง
อร่อยไหมครับ วันนี้มากินถึงกับ ป่าอ้อยเองเลยนะครับ วันนี้พ่อน้องดาวชวนพ่อปีใหม่นะครับ มาเอาลูกชายกับลูกสาวมา เที่ยวนะครับ เที่ยวบรรยากาศ แถว บ้านนอกเรานะครับ ก็เลยออกจากบ้าน หมู่บ้านช้างไกลพอสมควรนะครับ ประมาณ30 โลได้ พ่อเสมนะครับ เป็นคนซื้ออ้อยไว้นะครับ ไปให้ลูกๆช้างกิน ผมก็ซื้อเหมือนกัน แต่ว่า รถผมลงไม่ได้นะครับ ตรงที่ตัดเป็นที่ลุ่มนะครับ ดูครับ อันนี้พ่อปีใหม่นะครับ ซื้อไว้นะครับ นู่นครับ ตัดพากันตัดอยู่นู่น ผมก็ตัดมาเสร็จเมื่อกี้นะครับ แปลกจริงนะครับ วันนี้ เอาลูกชายลูกสาวนะครับ มากิน อ้อยถึงที่ป่านะครับ ถ้าจะปล่อยลูกชายลูกสาวไป ช่วยตัดหรือว่าไปช่วยกินน่ะ อยู่ที่ป่าเองเลยคงไม่ได้นะครับ คงป่าราบนะครับ นะครับ สนุกใหญ่อร่อยใหญ่นะครับ นะครับ มากินถึงที่แล้วครับ เอารถ10 ล้อมาอย่างดีนะครับ ไม่ได้เดินนะครับนู่น10 ล้อเรา ลูกชายเขาเล็กนะครับพาเดินมานะครับ ก็เพื่อนๆบ้านเขาก็มาดูช้างนะครับ เขาไม่เคยเห็นช้างนะครับ แถวละแวกแถวนี้ไม่มีช้างนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยลูก กลับบ้านไหม อ้วน กินอ้อยเยอะเดี๋ยวตกมันได้นี่ ดูพุงนะครับ โอ้โห คายกากด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ